กราบสวัสดีครับท่าน ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าวันนี้ผมเป็นอะไรครับวันนี้ครับ ผม มาหน้าเริงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมไป วันเนี้ยผมอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ แต่แบบลมเย็นมาก เปิดพัดลม โอ้โหอารมณ์ดีขึ้นมาอ่ะ วันนี้ก็จะมาทำนี่ครับ บอกเลยมันเป็นเครื่องตีระฆังนะแล้วก็เครื่องตีพุกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Let's go ไปโอเคเนาะ ก่อนแรกนะ ให้ทุกคนอะวางบล็อกอะไรก็ได้ นอกจาก เว้นจากบล็อกลาวานะ มันมีบล็อกเหรอเมื่อกี้ นกมันพุ่งเข้ามาในบ้านผมด้วย ให้วาง สาม สี่บล็อก1 2แล้วก็3แบบนี้ เอาบล็อกไหนก็ได้ นะครับ จะเป็นบล็อกไหนก็ได้เมื่อกี้ นกมันพุ่งเข้ามา เสียงมันดังปุ๊บเลย ต่อไปนะครับทุกคนเอาทอร์ชไฟ redstone เนี่ยมาปักตรงนี้จึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จึ๊บ จึ๊บ ผมอาจจะไปเร็วนะก็ย้อนดูคลิปก็ดูได้นะ โอเคแล้วก็ทำจึ๊บ จึ๊บก็จึ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเป็นวงจรสลับแบบนี้ใช่ไหม โอเคทุกคนทุบตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวมันจะไป ตอนที่ผมเสกไฟมันไปโดนแล้วมันจะพุ่งออกมา เนี่ย ก็คือมันจะเป็นพุ่งแบบนี้ใช่ไหม เป็นไงสวยไหม โอ้โห แต่มันมีที่น่ารำคาญมากกว่านี้ครับดูนะ มันจะน่ารำคาญมากแบบ ไปแบบรัวๆเลย เป็นไงจากเครื่องยิงพกกลายเป็นเครื่องยิงระฆัง ขนาดผู้หมดมันยังเล่นได้อยู่เลย ดูดิ แบบ โอ้โหรำคาญมากเลยอะ มาไหนมาน้อยมันมากินแกะไป นี่คือสิ่งที่โคตรรำคาญที่สุดที่ผมเคยเจอ ไม่พอต้องอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดังเลย เป็นไงสุดยอดขั้นเทพเสียงโคตรดังโอ้โหตอนนี้ ดกฟูโอ้ดกฟู ก็ มี ก็อันต่อไปนะครับมันจะอลังการมากกว่านี้เนาะ แต่ผมจะทำวงจร ที่ทุกคนไม่เคยเห็นให้ดูเราไปดูกันเลยไปแป๊บนึงเก็บระฆังก่อน ปิดโอเคนะครับแล้วต่อไปก็ให้เตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลยเนาะ แป๊บนึง มันจะมืดแล้ว เรา มาเช็ดตรงนี้ก่อน Time Send Day มา มาแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากทำคุณแบบที่ตลกที่สุดนะครับทำตามผมนะครับ นี่หัวคลิป ไม่ใช่ กดเอา ตายซะ แล้วก็ให้ใส่น้ำมัน creeper อย่างเงี้ย โอ๊ยเสียงรถพยาบาล มันทำยังไงวะเนี่ยลืมละ ทำยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ เจ็บ แป๊บนึงนะ ผมจะทำให้ทุกคนดูได้อะนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกลับมา จำได้แล้วทุกคนโอ้กว่าจะจำได้เนาะเมื่อกี้เพิ่งนึกขึ้นมาได้แบบนี้แล้วก็ เจ็บ เฮ้ยโอ้โห ไง มันต้องถือนี่ด้วยต้องถือเนี่ย ต้องถือนี่ด้วยต้องถือนี่ด้วย นี่ผู้บ้าฆ่าระเบิด นี่คือ creeper ผู้บ้าคลั่งระเบิด โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย ดูถึงความนาน โอเคต่อไปก็ให้เตรียมแบบนี้เลยเนาะ ไม่ใช่อันนี้นะ เตะไปก่อน โอเคทุกคนอะโอเคตอนเนี้ยต้องใช้บล็อกนี้อย่างเดียวนะ โอเคนะให้ทุกคนจึ๊บแล้วก็ ต้องเล็งยาวๆด้วยนะให้เป็นแบบนี้ มันกว้างหน่อยตอนนี้ต้องใช้บล็อกพยายามเยอะหน่อยนะ จึ๊บเป็นเครื่องบินบินได้อะ เจ้าหมูครับ ช่วยออกไปหน่อยนะครับ โอ้ฉันไม่ออกหรอกฉันนี่คือบ้านของฉัน เฮ้ยดื้อจังเลยอ้าว ผมพูดตัวเอง ผมว่าคุณรีบออกไปก่อนเถอะ ไม่ออกใช่ไหมไม่เป็นไร โอเคครับแล้วก็คนอื่นให้ทำแบบนี้จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ก็ ทำแบบนี้เนาะผมอาจจะทำเร็วไปหน่อย แต่ก็ดูได้นะ นี่แล้วก็ ให้ทุกคนทำแบบนี้จึ๊บเอาบล็อกทองลงนี้ แบบนี้แล้วก็ทุบบล็อกทอง อย่าเพิ่ง แล้วก็ให้ทุกคน ทำบล็อกอะไรนะ บล็อกอะไรไม่รู้เอามาตรงนี้ เป็น บล็อกเลยนะ ผมจำไม่ได้นะจะเป็นบล็อก เด้งดึงนะสดามบล็อกผัก เอาบล็อกผักติดสลามมาเนาะ แล้วก็จะมืดอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนที่ผมตัดไปไฟมันดับครับโหมันตัดโทรศัพท์ผมไม่เลย โอ้โห แล้วก็ลงมาอัดใหม่แบบนี้ มา แล้วตอนต่อไปก็ให้ทำแบบนี้ มา แล้วก็ให้เอาบล็อกผักติดสลามมาทำแบบนี้นะทำตามผมเลย ผมอาจจะทำเร็วก่อนนะอันนี้ผิดผมต้องทำแบบนี้ นี่ต้องทำแบบนี้ โอเคแล้วก็อันนี้จิ๊บได้แล้ว แล้วก็ให้ทุกคนเอาบล็อกหน้าบึ้งแบบนี้ มาเนาะ ให้มันตั้งยังไงเนี่ย อ๋อต้องทำอีก นะ ผมทำผิดเลย ผมทำผิด แก้ใหม่ก่อนนะ โหตัดไปดีกว่าเนาะนะครับให้คุณทุกคนเอาบล็อกหน้าบึ้งแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ทำตามผมเลย จิ๊บ โอ้ยโหนะอัน เฮ้ย ต้องเอาไว้ข้างบนเนาะ จิ๊บ แล้วก็ เอาไงดี อ๋อแล้วก็ให้ทุกคนทำอันนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ จิ๊บ ผิดด้าน แป๊บหนึ่งผิดด้าน ใช่อย่างนี้แล้วก็ทุกคนเอาบล็อกผักติดสลามมาเนาะ ไม่รู้จะเรียกชอบเรียกบล็อกเนี้ย <laughs> โอเค จึ๊บ ผิดแล้วก็จึ๊บ แล้วก็ ทุบตรงนี้ออกแล้วก็ จึ๊บผิด เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ นี่แล้วก็เอาบล็อกสลาม โอเค คุณ กัปตันเตรียมพุ่งยัง เตรียมแล้วครับ โอเคเตรียมพุ่งแล้วไปเลย เครื่องยนต์ไม่ไป แป๊บนึง มันบั๊กเหรอ คนเครื่องยนต์บัก อะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนเราทำใหม่ดีกว่า อันนั้นมัน ใช้ไม่ได้ มา แบบนี้ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างเลย ต่อไปต้องใช้บล็อกนี้ด้วย เอาแค่ผักอย่างเดียวนะเสียเวลา จิ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็ทุกคนเอาบล็อก ไม่ใช่โคลาบล็อก มันรู้จักไหมโคลาบล็อก วางผิดอีกโอ้ย โอ้ยเต็มหน้าเลยจิ๊บ เดี๋ยวก็ ตรงนี้จิ๊บ แล้วก็ จิ๊บ แล้ว วางขึ้นมาอีก โอ้อันนี้ผิด โอ้โหตอนนี้ผมร้อนมากแบบมันตัดไป แต่พัดลม ไปแล้ว รู้สึกความหัวร้อนมาก มากเลยตอนนี้ ขอให้ไม่ได้ก็พอแล้ว โอ้จิ๊บ ความหัวร้อนจะเริ่ม มา ดูสิว่าจะใช้ได้ไหม โอ้โหมาแล้วทุกคน เป็นไงโอ้โห นี่คือเทพเจ้าแห่งการทำเครื่องบินอย่างนี้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวตกมันตกมันตกมันตก โอเคมันตกครับทุกคนแป๊บนะ มาทุกคนเราก็ขอตัวอะไรแป๊บนึง ขอตัวรู้ไหม เดี๋ยวทุกคนรู้คอยดูผมไว้ ทุกคนรู้แน่นอน คนก็รู้แล้ว ว่าผมจะจบยังไง คิปเปอร์ สองคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใช่ไหมคุณคิปเปอร์ ฉันไม่พูดดีกว่าฉันอยากเต้นมาก ใช่ไหมเพื่อน เอ๊ะใช่เหมือนกัน ว้ายรีบจบคลิปเร็วๆสิ โอ้ย ช้าจัง ขอโทษครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณคิปเปอร์ รีบปิดคลิปไป โอ้ยทำไมโหดจังอะ